บ่มีหยังทำให้รถมา
โอ้ครับผมพี่น้องสวัสดียามเช้าครับผม กับเขาวเหลือครับผม อุ่นเขาลิงกินกันเด้ออุปาซิวครับผมนี่ โอ้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมพี่น้องทุกผู้ท่าน <coughs> ตอนนี้กำลังตีหาครับผมเสียงเกียงกำลังดังอยู่ ลูกไส้กำลังนอนรับมันมวนครับผม กับไอ้หมู ก็ ผม อุ่นเขาลิงกินครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาวๆครับพี่น้องโอ้ยเล่นสูบจนเอาเมื่อยสายพานมันหลุดครับผม <laughs> อากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย กับเถียงนาห่างๆผิงไฟเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินครับผมสูบปลา ธรรมชาติ เอาไปแจกพี่น้องแน่ ไปขาย พอได้ค่าน้ำมันค่าหยังครับผมในการลงทุนครับผม บรรยากาศนะครับพี่น้องเอ้ยยามเช้าครับผมสวัสดีทุกผู้ท่านครับพี่น้องตื่นขึ้นมาก็ ขอให้ได้รับ ทรงรับทรัพย์มีโชคมีหยังกัน ขยันทำมาหากินกันครับผม น้ำสาก็เริ่มสิบกแล้วครับผม คุณครับผมพญามังกือ ครับผม เสียงเขียดห้องครับผม เขียดเจ้าหน้าแล้วครับพี่น้องแอดแอดแอดเขียดอีโต๊ะครับผม บอกพี่เกียร์ใส่ครับผม เขาลิงเข้าหากบมา ปิ่งยังโตวะ โอ้ยเสียงกบ ว้าวถึงปึ๊บกบกับห้องมาเลยครับผมพี่น้องเอ้ยทุกผู้ท่านครับ โอ้ยบรรยากาศยามเช้า ขี่ตะเวนบ้านขึ้นดีไปแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย อุ่นแกงสดหอนๆกินกัน เป็นปลาบูครับผมต้มปลาบู เอาไปมาเอาปลาซิวใส่ครับผมก็เลยเป็นอูปลาซิวครับผมอูปลาซิวจะมาแกงปลาซิวเหรอพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่อยากผากเลยครับ 1 2 3 อุ่นจักหน่อยพอได้กินแล้วก็หุงข้าวไว้นะพี่น้อง โอ้ พอละ ฮึบ คำหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย หิวข้าว พี่น้อง ปลาซิว แซ่บๆ ครับ เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวลิงนำกันครับผม ยามเช้าครับผม ทุกผู้ทุกท่าน สุดยอด แถวบ้าน ภาษาบ้านเฮา แถวบ้านผมเขาเอิ้นจังซี่พี่น้อง ข้าวเหลือเด่น เขาผู้เฒ่าผู้แก่มันสิเอิ้นข้าวลิงครับผม กินข้าวลิง ครับผม กินข้าวลิงนอนนา นอนท่ง บ่ต้องคิดอิหยังหลายครับพี่น้อง พรุ่งนี้ก็เช้าแล้ว เช้าอีหลีครับ ครับพี่น้อง มาเด้อครับผมนี่ อุปลาซิวครับผม หุงข้าวพี่น้อง ตื่นยังเนาะ ลูกชายไมโลกับหมู่ครับผม ไมโล ไมโล ไม่รู้เอ้ยปลาบืนนี้มาแล้ว เออ เว้นแจงแล้วครับพี่น้องเอ้ย เว้นแจงมอยๆขึ้นแล้ว สีบกแล้วครับสีบกแล้ว ลังปลาอย่างน้อยตัวใหญ่ๆพี่น้อง
เอาของแก่
บรรยากาศยามเช้าครับผมสวยแล้ว น้ำมันเมดวังหัน
ไม่รู้คือบ่กินแดงมานำ กินแดงอยู่หลังรถไหมลูก ไอ้ลูก
กาแฟป่ะสัน
กินแดงอยู่หลังรถ
เอาเพื่อนแล้ว
กินแดงให้ลุงในหลังรถ
เอาปลาคอยังมาต้มได้ไหมเลย
สูไปนั่งหาพี่ไอ้สูเด้อไม่รู้
ยังนั่งน้ำนะ น้ำล้างรถดิ น้ำล้างรถให้มาเต็มเลย ในโอ่งอ่ะเต็มทุกโอ่งเลย เอามาเต็มโอ่งอยู่
มาน้ำก้อนมาล้างก้อนนี่เนี่ย แห้งมากที่น้ำล้างเนี่ย
ยังขี่ไปส้นอยู่โอ้ย
เมื่อวานกำลังจะกินข้าวกับก้อยแดงกำลังแดงๆบางงาม
เขาสู้มันนอกสันเลย
คนโทรไปบอกกับโทรคือ
เขาหลบสอง
ใจ
เขาผ่อนใส่มันสิใหม่แล้ว
โอเคเลย
หมอโทรไปบอกกันนะ หัวเตายุ่งที่ว่านี่ต้องพอรอเลยมือสั่นโดด
แข็งก็บ่ได้มาเลย
โอ้ยเอาไปถือร้านเขามาเปิดบ่มี
ดูเจ้าจับรถ
ครับไปลองกาแฟเลยครับผมพอกันช็อตต่อไปครับ
โอ้ยใจหายหมดเลยเมื่อวาน
รอลุ้นว่ามีปลาลายบ่ใครนั่นล่ะ
ตัวเขาตกป๊อกๆเลยบ่ตาเลย
พูดไม่โลเฮายองแล้วครับ
โอ้ยเราอะ
ก็ผู้ใหญ่เด้ไม่โลสุดยอดแน่อีหลีเด้ จับปลามัดมือหมูจังเมื่อยเด้ สุดไส้หลานี่ โอ้ได้เลิกแล้วยามแล้วพี่น้องโอ้ปลาขอใหญ่ตัวนั้น
พูดในโซนอันนี้ได้หันละอุ้ย
ไอ้ที่ไหน มันค่ายม่วนไหมปลาคอไหม แสดงว่าตัวใหญ่เติบมันกินตัวหน่อยได้
สูบทุกปีอยู่บ่
สูบทุกปีวะ
มีทางเขาเนาะ
เห็นดิหัวเอียนบ่ ขลังลงบันไหม อยู่ขา โลกไว้เบิ่ง
เอียนบ่ตัวนึงมัน
นั่นแหละเห็นหัวมันเลยนั่นแหละ
เนี่ย
แม่น
มันลุดลงมานี่ไง บอกว่าเอียนแหละ
กองอ่ะ ถือโทรศัพท์ ยกมือจังสั่นก็มาโอ้
ให้หัวเอียนเฮา
เป็นเงื่อนบ่ เอาไงบ่นี่
ตัวใหญ่มันไปทางไหนแล้ว
มาลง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  เบิ่งเราโกยครับผมหาปลาบ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่แหละ ตัวใหญ่รุดอยู่แบบสิเป็นบ่ นี่ตัวหนึ่งโอ้ไปแล้ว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  มันก็สิหาปลาเก่งเนาะ
ใส่อวงไว้ก่อนเลย
ผู้บ่าวชัยภูมิเฮาครับนี่
สั่งมาโดยตรง
<laughs> เดี๋ยวจะน้อยเราก็โกยหาเย็นวะเนี่ย คุณนี่แม่นเราเห็นเอียนหรือเปล่าเสียนเอียนกันนั่น <laughs>
เกียร์มันอยู่ฝั่งทางพุ่น
อืม